เราจะถ่ายทอดการเก็บสมุนไพรนะครับ การเก็บสมุนไพร นะครับ การเก็บสมุนไพร อ่า ก็ ก็สมุนไพรต้นนี้ได้นำมาปลูกไว้ อ่า ได้นำมาปลูกไว้ อ่าให้ อ่าเขาก็บอกว่า เราเขาบอกว่า อ่า อ่ามาปลูกไว้แล้วก็ อ่า เอ้ย อืม นะครับ อืม อ้าว